กระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้ง วิชาทัศนศิลป์ 2 รหัสวิชา ส31102 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การลดใช้ถุงพลาสติก ช่วยทำให้ประหยัดน้ำมันและพลังงานในกระบวนการผลิต ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด กระบวนการผลิตถุงพลาสติกปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมาก การใช้ถุงผ้าเพื่อลดใช้ถุงพลาสติก ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกทำให้ผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน โดยมีแนวทางการลดถุงพลาสติก เช่น รณรงค์ใช้ถุงผ้า ใช้ถุงผ้าซ้ำ สีจากดอกไม้ โดยใช้สีจากดอกไม้มาเพ้นท์บนถุงผ้า โดยใช้สีจากดอกไม้มาเพ้นท์กุหลาบคือสีน้ำตาล สีเหลืองจากทองอุไร สีน้ำเงินจากอัญชัน สีเขียวจากใบเตย นำมาสกัดเป็นน้ำ นำมาทำลายหมูเด้งให้ทันสมัย ดังนั้นคณะผู้จัดทำมีความสนใจที่จะสกัดสีจากดอกไม้ เพื่อจะนำมาเพ้นท์ลงถุงผ้าเป็นลายหมูเด้งที่สร้างสรรค์ จึงจัดทำโครงงานเรื่องกระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้ง วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะกระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้ง 2. เพื่อสอบถามความพึงพอใจต่อผลงานโครงงานศิลปะเรื่องกระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้ง
กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานชั้นเค รู้เรื่องงานจิตรกรรม การจัดองค์ประกอบความงาม เพื่อให้เกิดภาพสองมิติไม่มีความลึกหรือนูนหนาประเภทการ์ตูนเดี่ยว การ์ตูนที่เขียนลงกระดาษ หรือวัสดุอื่น อาจจะเป็นภาพน่ารัก สวยงาม หรือภาพล้อเลียน
กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานชั้นดับบลิว 1 วิธีการสกัดสีจากดอกไม้คืออะไร 2 ดอกไม้อะไรสามารถสกัดสีใช้ระบายบนกระเป๋าผ้าได้ 3 สีจากดอกไม้คืออะไร 4 วิธีการใช้สีจากดอกไม้ยังไง 5 นำมาสร้างสรรค์ผลงานที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร
กระบวนการสร้างสรรค์ชั้นดี 1. การเลือกหัวข้อโดยเราจะเลือกหัวข้อเป็นกระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้ง กระบวนการสร้างสรรค์ชั้นดี 2. วัสดุอุปกรณ์ ดินสอ กระเป๋าผ้า พู่กัน ดอกไม้ ปากกาตัดเส้น ครก จานสี ผ้าขาวบาง
กระบวนการสร้างสรรค์ชั้นดี 3 ขั้นตอนการทำ 1 วาดโครงร่างหมูเด้งบนกระเป๋าผ้าด้วยดินสอ 2. นำดอกไม้ที่เตรียมสกัดสีด้วยครก 3. ใช้ผ้าขาวบางรีดสีออกมาใส่จาน 4. ระบายสีหมูเด้งและพื้นหลัง 5. เมื่อระบายสีเสร็จให้นำปากกาตัดเส้นไปตัดเส้นหมูเด้งและภาพประกอบ
กระบวนการสร้างสรรค์ชั้น L1 สามารถสร้างสรรค์ผลงานโครงงานศิลปะเรื่อง กระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้ง เพื่อลดโลกร้อนจากสีธรรมชาติ และลดการใช้งานสีจากเคมี 2. จากการสอบถามความพึงพอใจพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามนักเรียนโรงเรียนทวารวดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 10 คน ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มีความพึงพอใจต่อผลงานโครงงานศิลปะเรื่อง กระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติลายหมูเด้งอยู่ในระดับดี